สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zero Day นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม rov นะครับก็จะเป็นเล่นแครี่นะครับผมอย่างน้อง Teeri นะครับผม rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นสีแดง Rampage นะครับสีม่วง
I promise not to share it with anyone else.
เอเซริเวอร์สองเม็ดนะครับผมแล้วก็สปิริตแปดเม็ดนะครับส่วนสีเขียวนะครับผมเป็น Dragon Claw ครับส่วนไอเทมก็จะขึ้นรูปตามนี้เลยได้ขึ้นมา โอเคครับผมผมจะอัพ skill สองนำนะครับนี่ตียอนชิงไป ตีไป ตีไปตีเข้าไป ยิงเข้าไป ปึ๊บตีชิงเข้าไปนะครับผม Teeri จะได้แรงเนาะ
Story.
ตีชิงให้โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
Stick around a little longer?
ปึ๊บ ปึ๊บแต่ไม่มีชิงละ ปึ๊บรอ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 เอ้ยเข้าไกลยอนไม่ได้อย่าให้มันต่อเลือดฟรี ยิงไปชิงไปชิงไปโดนอีกโอเคครับผมอ่า combo ของ Teeri นะครับก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับแต่ว่าผมจะไม่ใช้ combo หนึ่งสองนะผมจะชอบกดสองแล้วก็หนึ่งปิดท้ายนะครับผม ผมชอบใช้หนึ่งปิดท้ายมากกว่า ulti นะครับ โอเคเนาะตามนี้ แต่ถ้าเล่นแบบเล่นแบบ combo นะครับก็จะให้เป็นกด skill หนึ่งก่อนนะแล้วค่อย skill สอง
One boring person.
ประมาณนั้นนะครับ ปึ๊บเก็บเลือดไป ผมมองว่า Teeri เนี่ยต้องต้องมีคนยืนหน้าให้อ่ะเอาจริงๆมันไม่ใช่ carry แบบเดี่ยวๆได้นะครับแบบฮายาเตะไวโอเงี้ย อันนั้นแบบมันไม่ต้องมีใครยืนหน้าก็ได้นะครับคือมันพิ้วอ่ะไอตัว Teeri มัน skill สองมันแค่เพิ่มความเร็วมันไม่ได้พิ้วขนาดนั้นนะครับโดนตามนิดหน่อยก็ตายแล้ว บางเท่าๆเกือบไอ้นั่นเลยปะวะไอ เอเลนดอร์ผมว่าน่าจะบางเท่าเอเลนดอร์เลยนะ นี่ตีเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาปะล่ะ เพื่อนเรามีเยอะ เอาไหมเพื่อนได้นะเนี่ย มีหน้าดึงไหม นี่อ่ะเปิดก่อนค่อยเปิดก่อน carry เปิดก่อนนะผมอย่าหาทำแบบผมนะครับไม่งั้นอาจจะตายได้โอเค บัสเตอร์โอเคครับผม บัสเตอร์ตายครับ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเจ็บหนักเจ็บหนัก มาละไปละ Teeri ผมมองว่าควรควรนะครับผมที่จะมากับเพื่อนนะครับ Teeri ควรที่จะมากับเพื่อนนะที่มันเป็น support อะ มาคนเดียวคือแบบ solo solo rank คนเดียวก็ยากนะผมถ้าแท้งมันไม่กันเรานะครับ ถ้าแท้งมันแบบถ้าแท้งมันชอบแบบเดินไปคนเดียวนะมันก็จะลำบาก Teeri นะครับผมว่า Teeri มันแบบมันโดนล้วงง่ายนะครับไม่มี skill ที่มันแบบฟึบฟับฟึบฟับได้นะครับมันก็ยากนิดนึงเนาะ อ้าวโดนจับแบบนี้เรายิงฟรีอยู่เพื่อนยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่ยิงยิงอยู่ยิงอยู่โอเค ได้มาแล้วครับตุงตัวนะครับผมคิวแรกของเรานะฮะ โอเคผมกลับบ้านแล้วของจริงแล้วอันนี้อ่าเลเตอร์เลเตอร์เลเตอร์มามาเพื่อนมาแล้วมาแล้วตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปกดหนึ่งปิดท้าย โอเคครับผมไม่เป็นไรเพื่อนได้ไปนะครับ กด ulti ไป เขาเรียกว่าลด damage ด้วย ulti กดหนึ่งไหมครับนี่นี่โดนเด้งเด้งเด้งไป เด้งไปเด้งไปเด้งไปเด้งโคตรไกลอ่ะ ชิ่งไปโอเคกด ulti สวน ได้อยู่นะเนี่ยได้นะเนี่ย เอ้ยแหมเราก็ไม่กล้าใครโดยใจหนึ่งเดี๋ยวมันสวนตายนะครับ ใจโอเคคลิปเข้าแล้ว ตีมาผมชิงไปครับโดนนะโดนนะโดนนะตายนะตายนะตายนะ ตายนะเนี่ยตายนะตายนะ โอ้ย ulti ยัด ulti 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 ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันกดไม่ติดเมื่อกี้ โดน stun ไม่งั้นเราได้แล้วเมื่อกี้ เสียดายจัดเลย พลาดไปสองคิวว่ะ
Light chasers are easy to get along with. Well, except for that one boring person.
ปึ๊บปึ๊บ น่าจะได้ป้อมบนอยู่นะครับผมเอ้ยมีเลเตอร์มีเลเตอร์มีเลเตอร์ดึงมาเพื่อนดึงมาดึงมา โอ้ยเกือบตาย นึกว่ามันจะเข้าไปดึงให้เออบัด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  บัดมาบัดมาถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหล มันจะไหลเพื่อนมันจะไหลถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นได้ไหม
Leave your secrets.
ยิงไปก่อนโดนใครไหมโอเคตีไปตีไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปโอเคครับผมเออโดนโดนโดนตายนะตาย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 ปะวะตายปะวะเนี่ยไม่ตายป่ะโอ้โหร้อนตีร้อนตีคูดาว ยิงไปโดนไหม ตายไหมเรียบร้อยครับผม กงจักรนารายของผมครับ ได้ไปหนึ่งคิวนะฮะ ตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับตีเข้าไปตีเข้าไปโอเคผมได้ป้อมบนละ ไปครับผมไปต่อ
See more colors now.
ไปต่อกันที่ป้อมล่างนะครับเฮ้ยป้อมกลางเราแตกเลยเหรอแตกตอนไหนวะเนี่ย ไม่ทันมองนะ ไม่รู้ด้วยมันแตกตอนไหนเนี่ยป้อมกลาง ปึ๊บเขาให้โอเค แพนด้าไปแพนด้าไป
The best.
ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
This is a great story. Can I stick around a little longer?
โอเคผม รอครับรอรอ รอรอ รอให้มีหน้ารวบสวยๆนะครับ ผมจะได้ตีแบบชิ่งอย่างแรง กดหนึ่งเออกดสองรอเลยได้ตีตีเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ตาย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 โอเคครับผมเรียบร้อยครับ double kill ครับผม triple kill ไหม triple kill ครับผมโอ้โหช็อตเมื่อกี้สวยจัดอ่ะ คือดึงมาดึงสามเลยนะเมื่อกี้ แต่ขาดแค่ของไอเซลฟิสนะครับเมื่อกี้เซลฟิสมันมันอยู่นอกวงไง มันก็เลยไม่โดนดึงนะครับผม เกือบแล้วเมื่อกี้ ก็เกือบได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย โอเคผมตีป้อมไปตีไปตีป้อมไปตีป้อมไป ตีไปตีไปมีหน้ารับ damage อยู่นะผมเราก็ตีได้สบายสบายนะครับ โอโอเคผมมา ปึ๊บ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 โอเค ป้อมกลางก็ได้แล้วผม เกมก็ดูดีอยู่นะฮะ ช็อตเมื่อกี้ผมยังแบบชอบช็อตเมื่อกี้มากเลย
Chasers are easy to get along with.
โคตรดีแบบรวบสวยคือแบบตายหมู่อะ
Except for that one boring
แรงนะครับผมแรงจัด ยิงเข้าไปด้วยนะครับ ให้เขาดึงมานะครับผมแล้วเราก็ยิงนะฮะ รวบได้เยอะยิ่งดีเป็นกับตัวเราด้วยนะตัวเนี้ยคือมันใช่ combo เลยมั้งเนี่ย เป็น combo ได้เลยนะ ถ้ารวบเยอะแบบ เออมันจะเข้าเรามันจะเข้าเรายิงไปเด็ยิงไปเด็สวยอยู่สวยอยู่ มันรวบมาเป็นหมู่อะแล้วทีเนี้ยเรายิงแล้วมันชิ่งใช่ป่ะมันอยู่ใกล้กันด้วยแรงจัดอะ บอกเลย ปึ๊บ ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเจอ roam แบบนี้นะครับคือโซโล่ปกติแล้วผมจะเจอ roam แบบว่ามันชอบแบบไปเดี่ยวๆนะครับผมไม่รู้มันไปทำไมเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยอยู่กับ carry เอาง่ายๆไม่ค่อยยืนกับ carry นะครับ ปึ๊บตีเข้าไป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  ปึ๊บผม นี่เพิ่มการเงินให้เรานะฮะ ลาดมาแบบเท่ๆรวบสวยเพื่อนรวบสวยรวบสวยตายมาตายตายตาย โอเคครับ เออ มันดึงดึงมาดึงมาดึงมา รอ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 เชฟตีใครไหมเพื่อนตีใครไหม มีใครดึงมาไหม เปิบเปิบเปิบเอาเฮ้ยมึงไปตีคลิปไหมเนี่ย จะยิงคนเฮ้ยเซฟิสเซฟิสเฮ้ยสวยสวยได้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 โอเคผมตาย ดึงได้สวยเพื่อนเมื่อกี้ ไม่ใช่มีหน้าทำไม่ได้นะเนี่ย เอามันไหมน่ะ มีหน้าโอ้มีหน้าโดนจับอ่ะ เอาดิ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 มาดิมาดิมาดิ มาคนเดียวก็แตกนะครับ เอาไงต่อเอาไงต่อ อืมโดนไปเจ็บหนักเหมือนกันอ่ะ ยิงไปเช็คเช็คมีใครเปล่าไม่มีใครป่ะ เดินมาให้โดนตรงนี้หน่อยโอเคผมน่าจะโดนเลสเตอร์นะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเอาไงต่อไงต่อ โอเคผมแทงมันเดินไปนู่นมาผมต้องเดินติดติดแทงไว้นะครับไม่งั้นมันยิงไม่ได้นะเนี่ย แทงไปเดินไปไหนผมก็ต้องเดินไปด้วยนะฮะ ถือว่ายังโชคดีนะฝั่งนู้นมันแบบมันไม่มีตัวล้วงแบบขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บนี่ยิงเข้าไปครับผมชิงโดนไปดิ โดนไปดิครับ มีแค่เซฟิสนะครับที่มันแบบล้วงเข้ามาล้วงผมได้นะครับ อ่าบัตบัตเตอร์ไฟเนี่ยมันเข้ามาล้วงไม่ได้นะมันติดแผงหน้านะครับ นอกจากมันจะแบบอ้อมมาตีผมนะ เฮ้ยมันมามามาเมื่อกี้ เอาไงเพื่อนเอาไงจะเอาก็เอานะเราพร้อมเสมอ ต้องรอเพื่อนนะครับรอเพื่อนเข้าเนาะเออบัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์มันเข้าโอ้โหโดนแล้วอะเรียบร้อยผมบัตเตอร์แตก เออเซฟิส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 สวยอยู่ได้อยู่เพื่อนขอบใจ แม่เกือบตายแล้วไหมล่ะ ดีนะเซฟิสล้วงผมไม่ตาย โอเคครับผม ไปครับ dark เลย dark dark มา dark มา dark เพื่อน dark หน่อย ไม่ dark ก็ได้ไอ้นั่นก็ได้มาเลเตอร์เลเตอร์มามามา ยิงเข้าไปครับผมยิงเข้าไปโอ้ยโอ้ยมัน stun ว่ะอืม ulti เหรอมาดิมาดิ อยู่หนึ่งไม่ได้ครับโอเคครับผมกด ulti ไปปึ๊บโดนสองครับ มามามา dark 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 โอเคได้มาแล้ว ได้ dark ใหญ่มาแล้วครับ เอาไงต่อเพื่อน ไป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  ดึงมาเพื่อน ulti ยัดไปเลยละกัน dark เข้าบนนะผม เดี๋ยวผมเคลียร์กลางนะครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไปผมเคลียร์ creep กลางนะครับ ให้ creep เราเดินเข้ามาได้ง่าย ปึ๊บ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 เอาไงเพื่อน มีหน้า มีหน้าต้องดึงนะช็อตเนี้ย เข้าไปดึงเลยเพื่อน เข้าไปดึงเลย สวยเพื่อน สวยสวยสวย โอเคครับผม ผมยิงรอบนอก ไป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 ยิงอยู่ ยิงอยู่ ulti ยัดหน้า โอเคไม่ใช่ ulti ยัดหน้า skill หนึ่งยัด <laughs> ผมคิดว่า skill หนึ่งเป็น ulti นะครับ โอเค ยิงฟรี ยิงฟรี ได้อยู่ครับ ไม่เป็นไร โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเค Teeri ลืมชื่อมัน Teeri นะผม แครี่ขาตายของเรานะครับผม ผมมองว่ามันค่อนข้างที่ต้องแบบมากับเพื่อนดีกว่านะครับผมให้เพื่อน roam ให้นะครับ แล้วเราเล่น Teeri ดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเจอกันตัวหน้าไปแล้ว จุ๊บๆ
เธอดูสวยเธอเป็นนางสาวไทยทำไมเธอดูมวยเธอตรงสเปคถ้าได้เป็นแฟนคงถูกหวยเธอชื่ออะไรถามได้ไหมล่ะคนสวย